สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บค่ะ วันนี้สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆมาทำผัดกะเพราเนื้อทานกันแซ่บๆเลยจ้า ไปรับชมขั้นตอนการทำเลยจ้าเพื่อนๆ พริกหอมดีแล้วนะคะ เรามาใส่เนื้อลงไปเลยจ้า วันนี้ไม่ได้สับนะคะทำเป็นผัดกะเพราชิ้นค่ะ เนื้อชิ้นนะคะ ปรุงรสชาติเลยจ้า ใส่ซอสฝาเขียวเล็กน้อยจ้ะ น้ำตาลปลายช้อนจ้ะ ชูรสจ้า เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปจ้า ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะคะ เติมสีสันด้วยซีอิ๊วดำเล็กน้อยจ้า หอมมากๆเลยค่ะ ผัดกะเพราเนื้อวัวนะคะแซ่บๆยั่วๆกันแล้วจ้ะเพื่อนๆ รสชาติผ่านแล้วนะคะเพื่อนๆแซ่บถูกใจสาวจ๋าแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเรามาใส่ใบกะเพราบ้านเพิ่มรสชาติเพิ่มความหอมกันเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้ใบกะเพราสลดก็ปิดแก๊สได้เลยจ้า หอมยั่วๆอีกแล้วจ้า กินเตะจมูกมากๆเลยจ้าเพื่อนๆ โอเคจ้า ปิดแก๊สได้เลยจ้า ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ผัดกะเพราเนื้อวัวแซ่บๆยั่วๆเลยจ้าเพื่อนๆ ไปจ้า เราไปตักใส่จานกันเลยจ้า เรียบร้อยจ้ะเพื่อนๆ ผัดกะเพราเนื้อวัวแซ่บๆ ยั่วๆ นะคะ รสชาติจวดจ้าดถูกใจมากๆ เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วนะคะ น่าทานมากๆ เลยจ้า เพื่อนๆ มาทานข้าวกับสาวจ๋านะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้สาวจ๋าต้องขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลาไปด้วยพร้อมจานผัดกะเพราเนื้อวัวแซ่บๆ กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ